แต่ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งไปเท่าไหร่ตั้งแต่เอารถมาเลย
ประมาณ ถ้ายังไม่รวมทำสีที่พี่บอยก็ประมาณ400,000
เจ็ดดู สวัสดีครับบอยสติ๊กเกอร์ ปากน้ำนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ร้านพี่บอยสติ๊กเกอร์อีกแล้วต้องบอกว่าด้านหลังของเรานี่ฮะเป็นรถ Accord G10 นะฮะต้องบอกว่ารถเดิมๆนะฮะเป็นสีดำนะฮะนี่ขึ้นให้ นี่ขึ้นให้แล้วก็ทับสีนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่โคตรแปลกนะฮะเดี๋ยวมาดูฮะคือผมงงกับสีน้องมากเพราะปกติเนี่ย wrap เนี่ยก็จะเป็นสีเทาสีดำสีอะไรต่างๆไม่ใช่โอ้แบบเต็มไปหมดแต่วันนี้น้องแม่งมา wrap สีแบบนี้เป็นสีคล้ายๆออกฟ้าแต่มันเป็นกึ่งแบบวินสีวินเทจฮะผมก็อยากรู้ครับน้องๆว่ามันคือสีอะไรกันแน่คือลูกค้าเอา pre-order มาด้วยนะฮะแล้วก็บอกได้เลยนะสั่งมาเกือบ2อาทิตย์กว่าจะได้สีนี้นะฮะเดี๋ยวมาถามก่อนแรงบันดาลใจจากสีคันนี้แล้วก็การแต่งรถของ G10 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกับน้องก็คือลูกค้าของเรานี่เองไปสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับนี่นะฮะคืออะไรครับผม
ชื่อมาร์คครับ
ชื่อน้องมาร์กนะฮะเดี๋ยวมาถามก่อนรถ G10 ของน้องเนี่ยต้องที่มาของสีนี้ก่อนคืออะไรครับทำไมถึงชอบสีนี้
สีนี้คือได้มาจากดูมาในรถพอร์ตครับเห็นมา
รถฟาเลนรถพอร์ตอ๋อ
ใช่ครับเป็นพอร์ตน่าจะเป็น911ครับ
911นะฮะโอ้ยนี่เป็นรถที่แบบสีส่วนมากสีแบบพวกของพอร์ตก็จะเป็นสีแนววินเทจเยอะนะ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อนะฮะคือจริงๆพี่บอยก็ไม่ได้เป็นคนคุยนะส่วนมากจะเป็นพวกแฟนผมคนนั้นก็สั่งพวกออเดอร์มาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาถามก่อนถูกใจไหมสีนี้
โอ้ถูกใจมากครับ
ถูกใจตามที่เราคิดเลยนะ
คือได้ตรงที่ตามที่คิดไปเลย
แต่ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งไปเท่าไหร่อยากรู้นะ
อ่าประมาณ
ตั้งแต่เอารถมาเลย
ถ้ายังไม่รวมทำสีที่พี่บอยก็ประมาณ400,000
เจ็ดดูเกือบซื้อรถไอคอนได้คันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยตั้งแต่ part หน้าเลย part หน้าเดิมๆของ G10 คันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคือเดิมๆบ้าง
เดิมๆเลยครับแต่ว่าคือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวก่อน
ครับ
minor ครับก็จะไม่มีไฟตัดหมอก
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ผมก็ไปติดเพิ่มมาครับแล้วก็มีตัวเนี่ยครับ
ติดเพิ่มมา อ๋อตัวเซ็นเซอร์หน้าปกติไม่มีเหรอ
ตัวกันชนเซนเซอร์ครับ ใช่ครับหน้าหลังไม่มีเลยครับก็คือติดเพิ่มมาสองฝั่งเลย
อ๋อไม่มีเลยนะฮะ อ๋อติด2อันเพราะว่านี่ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเราด้านหน้าเราไม่รู้นะเผื่อเราชนนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วด้านหน้าก็คือมีลิ้นนะ
แล้วก็มี side skirt รอบคันเป็นของ Garage Unique ครับ
อ๋อนี่ฮะ
ครับอันนี้ชิดหน้าใช่
โหแต่ตัวนี้ ด้านข้างเขาจะทำมาแบบไม่แอนเลยนะเพราะปกติลิ้นหน้าบางที่เนี่ยเขาจะติดมาแบบชิดมากนะฮะ
ใช่ครับ เป็นไฟเบอร์ครับไม่ใช่ pure ไม่ใช่
เป็นไฟเบอร์
pure ครับ
ไม่ใช่ pure นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหคือต้องบอกก่อนด้านหน้าปกติลิ้นหน้าเขาจะติดทีบางครั้งมันก็แหงนขึ้นไง
ใช่ครับส่วนใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวมาดูด้านข้าง
จะเป็นเรียบๆใช่ครับอันนี้สรุป
มันจะ slope ลง มันทำให้แอนแบบสวยงามมากถ้าคนดู fitment เนี่ยคือจะรู้เลย
ครับ
ว่าการติดลิ้นหน้าเนี่ยแบบเนี้ยคือสวยแล้วมีการขูดยากไหมขูดง่ายไหม
ครับ โดนเหมือนกันครับ
ค่อนข้างโดนอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ
โดนหมดเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาด้านข้างกันด้วยไล่ข้างกันนะฮะส่วนล้อเนี่ยล้อของอะไรครับ
ใช่ครับ ล้อเป็น305ฟอร์ดครับขอบ 20ครับผม
โอ้ นะฮะเบรกก็เป็นเบรกของ
เป็น Brembo ของ Cayenne ครับ 18Z
18 Z จาน36
จาน380ครับ
38 380เลย
ใช่ครับจานหลัง370ครับ
นี่แล้วดู fitment ไปตอนนี้สปริงก็เปลี่ยนด้วย
เป็นโช้คของเทอินครับ
ของเทยินด้วยโอ้โหของแพงทั้งนั้นนะฮะมีชื่อเสียงหมดเลยอ่ะเดี๋ยวมาไล่ข้างต่อนะฮะนี่ฮะก็คือสเกิร์ตรอบคัน
ใช่ครับ ก็จะมี side skirt บันไดข้างใช่
นี่ฮะโอ้โหสวยงามมากอ่ะมาดูสีของเรานะในการเก็บงานนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเรา wrap ไม่ได้โชว์ผลงานเราเลยจริงๆอยากให้โชว์นะครับเพราะว่าบอสติ๊กเกอร์เขารู้อยู่แล้วนะฮะว่าผลงานแต่ละชิ้นงานแต่ละไปที่เราทำเนี่ยมาดูใกล้ๆฮะการเก็บงานของเราเข้าไปถึงข้างในนะฮะเก็บงานเรียบร้อยมากสุดจัดประหลัดบอกนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อ ตัวสเกิร์ตเนี่ยก็มีตุยนะฮะมีตุยเมื่อเหมือนกับว่ารับ curve มานะฮะแล้วทำให้ตัวดีไซน์เขาค่อนข้างดีมากเลยนะ
ครับ
อ่ะมาดูต่อล้อหลังนี่ก็มันแบะนะ
ใช่ครับล้อหลังจะกว้าง10 นิ้วครึ่งครับแล้วก็ใส่ตัวปรับ camber ครับก็เลยทำให้ล้อมันแบะออก
ล้นมาหน่อยนะ
ใช่ครับ
เออสวยว่ะแต่ยางเขาก็ยังให้มัน curve เข้าไปนะกันขูดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับยางก็จะดึงๆถ้าเกิดว่าจำหนักๆก็มีนิดหน่อยครับเพราะว่าโช้คผมเซตไว้อ่อนครับ
แต่ขูดไหม ก็มี นะฮะผู้ชมเป็นรถที่แบบต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าขับอีกคันนะฮะสำหรับคนที่ชอบวัยรุ่นนะฮะ Honda Accord นี่คือเป็นจุดทางเลือกอีกทีนะฮะตัวนี้ฟิล์มไฟท้ายก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไฟท้ายครับเปลี่ยน
ให้ดูงานของเรานะครับเป็นไงฮะเก็บมุมเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะ คือแบบต้องบอกลูกค้านะเวลาทำไปแล้วก็กลับมาให้เราพี่บอย service ได้นะทุกเดือน
ครับผม
ให้เรามาเช็คระยะติ๊กเกอร์ดีกว่า
อืม
ให้มาเก็บ clean อีกรอบหนึ่งอ่ะ
ดีครับ
ท่อของอะไรครับ
ท่อเป็นของโปรแดกเกอร์ครับผม
โปรเดกเกอร์นะฮะ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็จะมีการรับติ่งนะฮะรับติ่งหลังหน้าแล้วก็ติ่งหลังนะฮะตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะฮะสวยงามแล้วก็ตูด diffuser ตัวนี้ก็เป็นงานติดแยกมา
ใช่ครับเป็นทั้งชุดเลยครับพี่
คือแต่ผมปกติเขาจะเป็นสเกิร์ตแบบชิ้นเดียวกันนะ
ใช่อันนี้เป็น5ชิ้นครับ
เออมันเป็นมันมาคนละชิ้นเลยเนี่ย
เขาแปะใช่ ใช่ครับแล้วเขาเอามารับกัน
ผู้ชมดูเลย เออคือเป็นอะไรที่ <laughs> แปลกอะ
ใช่ครับ
แต่นี้ก็เป็นดีไซน์แบบนี้หมดเลยใช่ไหมนะฮะแล้วก็มีตูดเป็ดนะฮะ
ครับ
นี่ตูดเป็ดเป็นงานไฟเบอร์คาร์บอนเหมือนกันนะฮะการเก็บงานของเราก็เหมือนเดิม นะฮะก็หลังคา เป็นสีดำ รถเดิมเป็นรถสีดำแต่ว่าเราก็ติดสติ๊กเกอร์ เพื่อกันรอยเหมือนกันนะฮะเป็นสีดำเงาเพื่อให้งานมันดูแบบดุขึ้นแล้วก็ดูหรูขึ้นนะฮะสีนี้ <laughs> ต้องบอกมีคันเดียวในประเทศไทยหรือว่าคันเดียวในโลกเลยก็ได้ฮะเพราะว่าปกติเนี่ยคือจะเป็นออกสีฟ้าไปเลยเขียวไปเลย
ใช่อันนี้จะแบบนม
นี่มันจะอมๆไงเออมันจะอมๆนมๆไงไม่รู้ข้างในมีติดแต่งอะไรไหม
ใช่ ข้างในเดิมเลยครับพี่
อ๋อข้างในเดิมเลยนะฮะนี่ นะฮะรถเดิมเป็นรถสีดำนะฮะมีเพิ่มเติมก็คือ ฟิล์มด้วยฟิล์มเราเนี่ยใช้ฟิล์มของ60นะฮะรอบคันเลยนี่คันนี้ก็มีการติดนะแล้วก็ใช้ฟิล์มของบาวฟูมนะฮะใช้ฟิล์มแบรนด์นี้ตลอดเพราะว่ากันร้อนนะฮะก็วันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะน้องอะไรนะฮะ
น้องมาร์คครับผม
น้องมาร์กนะฮะตัวนี้โลโก้ด้านหน้าเนี่ยไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเหรอ
ยังคิดอยู่ครับพี่ว่าจะแบบ
อาจจะดูอีกทีครับครับ
ต้องรอดูสีก่อนใช่ครับแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นกันตรงนี้ครับกระจังหน้าอาจจะเป็นโมนูโลครับ
หลังหน้าสีดำ มาดูโร่ด้วยอ๋อ นะฮะปกติขับรถ Accord หรือว่าหน้านี้เคยขับรถรุ่นอะไรครับปกติ
ขับ Accord อยู่แล้วครับแต่เป็นตัวเก่าแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ใช่ครับ
Accord เหมือนกัน อ๋อมาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ G10 อันนี้คือ G10 ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ไป G เท่าไหร่แล้วฮะ
เป็น G10 แต่เป็นตัว minor ครับตอนนี้แต่ว่าหน้าตาเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเพิ่ม
อ๋อ เหมือนเดิมหมดเลย
option นิดหน่อย
option นิดหน่อยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับลูกค้าคันนี้นะครับก็แต่งเต็มมากตีไปประมาณ
ใช่ครับ
500,000 บาทฮะกับรถคันหนึ่งที่ต้องบอกว่ารักจริงๆฮะใครบอกว่าขับรถญี่ปุ่นแล้วไม่มีตังค์ผมไม่เชื่อนะฮะเพราะว่าลูกค้าแต่ละคันที่มาหาผมเนี่ยจบราคาแพงหมดเลยแล้วก็อยากได้ของดีของถูกและดีไม่มีในโลกฮะต้องบอกเลยนะฮะเวลาทำงานให้กับลูกค้าทุกคนก็จะบอกว่าพี่มันถูกไปนะเดี๋ยวมันมีปัญหาที่หลังแล้วก็เรื่องการ service ที่ถูกมากๆเนี่ยผมจะบอกลูกค้านะเวลาติดไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วไปเจอความร้อนเยอะๆตัวปลายมันชอบเด้งชอบหลุดแล้วลูกค้ามาเก็บงานมาเก็บว่าผม fail มากเลยแล้วลูกค้ากลายว่าเราไม่มีฝีมือแต่จริงๆแล้วพอของถูกอ่ะติดไม่ค่อยอยู่แล้วก็มีปัญหาบ่อยแล้วก็หลายๆเรื่องสีซีดด้วยอะไรเงี้ยติดไม่ถึงปีสีซีดอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
ผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่าถ้าจบดีๆขอจบในราคาที่ผมแบบราคาสูงหน่อยเพราะว่าหนึ่งเลยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บบ่อยๆนะฮะแล้วที่สำคัญเลยนะฮะคือการที่เรา service เนี่ยผมดูแลให้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าลูกค้า service บ่อยๆอ่ะหนูก็เอาเวลาไปทำงานดีกว่านะฮะหรือว่าเอาเวลาไป meeting ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับฝากติดตามช่องพี่บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะฮะแล้วก็มีอะไรอยากได้คอนเทนต์แบบไหนหรือว่าจะเป็นแนวรถอะไรแปลกๆแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้โพสต์มาถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็บอกว่า FC พี่บอยก็พอนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Next Shine and Chill ใช้ทำความสะอาดและรักษาห้องเครื่อง ไม่มีสารทำลายห้องเครื่องหรือระบบไฟฟ้า ฉีดได้เลยไม่ต้องเช็ด รถไฟฟ้าหรือรถระบบไฟเยอะใช้ได้หมด และที่สำคัญช่วยป้องกันหนูกัดสายไฟ สเปรย์ตัวนี้ฉีดครั้งหนึ่งใช้งานได้ถึง 1 เดือน ถ้าคุณอยากให้เครื่องยนต์ของคุณเงางาม ไม่มีฝุ่นหรือรอยด่างที่เป็นคราบน้ำสเปรย์ตัวนี้ช่วยคุณได้ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook บอยสติกเกอร์ปากน้ำหรือผ่านทางไลน์ 082 444 4149 จะรักษาห้องเครื่องทั้งทีต้องใช้แอนชิล